Last player standing.
เจ็บไอ้ตัวว่า80
Spike planted. Team A.
แม่ทำไมมันเหี้ยมือกูเป็นเหี้ยอะไรวะ
Level heads until
ได้สองวะเหี้ย
You go don't shot I go
ไม่
เอาไปลองไปตายไหนก็ไปเถอะ
ไม่ ไม่ ไม่ไม่
วันโค้ไปลองไปเล่นกับเฮียนี่ก็เล่น เดี๋ยววันไหนกูโยนมันเดี๋ยวแม่งจัดกูโชว์ให้ จัดให้ได้ตลอดอยู่แล้วเรื่องโยนไม่ต้องห่วง
เอ้าเป็นอะไรวะ
วันไหนมึงจะได้รับรู้
ไอ้เหี้ยมึงไม่ได้เหี้ยเจ็ดบ้างล่ะมึงดูมันสิ
ก็มันเล่นไม่ได้แต่สภาพมึงอ่ะเมื่อกี้ถ้ามึง smoke A เพื่อนอ่ะ
กู smoke แล้ว
นะ smoke พ่อมึงอะไม่มีศาสตร์กูตีเข้าไปเฮียกูก็หลีเฮีย
ก่อนจะเริ่มคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม Valorant ในราคาถูกเข้าไวใน 5 นาที ถูกกว่าเติมเองตั้ง 10%เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้อีก เติมเกมแบบผ่อนชำระ นานสุดถึง 10 เดือนอีกด้วย พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง สามารถเติมได้แล้วที่เว็บไซต์และไลน์ Richman Shop เติมเกมถูกไวผ่อนสบาย มีเงินคืน ต้องที่ Richman Shop เท่านั้น
Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch 2 แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถาม หรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลย
ผมแม่งน่ารักสี่ชิบหาย
กูเอาให้เผื่อไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูหลอกให้ เฮ้ยเจ็บตัวเดียว
รอ recon เพื่อน recon recon
โทษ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 
เอ้ยมึงมัวแต่ยิงอ่ะ
อ้าวทะลุควันใส่กูอีก โทษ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 เลยโทษเลยโทษเลย แต่เมื่อกี้กู smoke ไปมึงยิงได้นะ
มึงต้องรู้ว่ามึงยิง recon ไง
ไม่แต่เมื่อกี้กู smoke
ไม่ได้รอยิงกูรอ Jett dash เนี่ย
ไม่แต่กูยิง Jett ไปตายไปแล้วไงตอนแรกใช่ปะล่ะ
ไม่ได้ดู feed เนี่ย
ผมเพื่อน
One enemy remaining.
One more.
Spike down C.
Lurking.
I spotted C.
Team A.
Nice one.
Nice one.
Nice one.
Concealment.
One rush. มีหน้ากูตัว
Just fine.
โอ้สามตัวสามตัวสามตัว
Nowhere to run. Blocking vision.
กระลาเหี้ยเต็มตัวกูเลยตามเพื่อนกระลากระลา
โอ้กูรอยิง recon ขยับไปขยับมาไม่เห็นไม่สัตว์
โอ้ย
สามตัวก็แบบ
ไอ้สัตว์แม่เย็ดยิงโดนกูอีก
วัดคมอีกเพื่อนเอ้ย
แม่เย็ด กล้องไม่เปิดกล้อง ลูกอีดอกสัตว์เอ้ย
เฮ้ยกูมือเหี้ย
Obscuring vision.
กูมองเห็นว่าไอ้เหี้ยนั่นมันสตันแล้วเจ็ตจะแดนเข้าไหมแชนมาเจ็ตมันเอซัน
ชัดละกูบอกเลยชัดละอย่างเงี้ยแค่
Got to target a star.
นั่น
Spike planted.
ใช่แล้ว
ใจเย็นใจเย็นเพื่อนเดี๋ยวกูเอาให้
เปล่าได้
ความเป็น
เปิดร้อยตอนนี้ ของเกมแรกยังมันอยู่เลย
โซว่ากับพิธี
เฮ้ยอะไรอ่ะเอา
โดนมีตันแล้วนะตันใกล้ลีแล้ว ยากเลยมีรีคอนอยู่ รีคอนไปไหนวะน่ะ
ชอบเก็บ
โดนตันอยู่ไปดิ
Last player standing. One enemy remaining.
เหี้ย
เดี๋ยว
Cypher Garage
ไม่ใช่นะ
ว่า Cypher Garage เหรอจริงๆนะ
โอ้ไม่หัน
Useless individual.
สองล่าสุดสองตัวไป
With knocking them.
One enemy remaining.
One more.
Spike planted.
Grab recon 9 second.
No, wait, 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 wait. You hold first.
เปิดเลย Recon.
Ready?
Last player standing.
มันเล็ง
รีบเดินไปหน่อย
ตลอดแม่เย็ด
Clutch.
ไม่รอ recon นะเพื่อนเพื่อนกูบอกให้อยู่9 second
เออ
สองไม่ใช่สองตัว
พลาดตัวนึง
Last player standing.
เจ็บไอ้โซว่า80
Spike planted. Team A.
แม่ทำไมมันเหี้ยมือกูเป็นเหี้ยอะไรวะ
มือไซเฟอร์วิ่งเอซันเป็นเกียร์
Level heads until we're home, yes?
ไม่ส่องเหรอวะเหี้ยเรื่องมึงตัวเองปั่นแม่งไม่ไหวแล้วขอสุดตัวเองนะเว้ย
เฮ้ยเราจะชนะสามตาเพื่อนจะทำงี้ดิ ได้นะ วิ่งมาวิ่งมาวิ่ง
Off your feet.
Concealment. Blocking vision.
มองแล้วเพื่อนเพื่อน
เอ้ยลองลองหมดเลย
ไปลองหมดเลย
รอเวทเวทเวท
ที่ผ่านแล้ว
Spike planted.
โอ้ย เฮียสโมกไม่นานจังวะเฮีย
Last player standing.
โอ้ยเฮียหงุดหงิดว่ะ
โอ้เล็ง
โอ้แม่งโคตรนานไม่งั้นกูได้หมดเลยเฮีย เพื่อนไม่ตายนะเฮียสวยเลยเฮีย แต่แค่นั้น เดี๋ยวดิเอา
Knocking them.
บนแบ็คไซด์เจ็ด
Spike planted. Last player standing.
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้จริงเหรอวะ
ไม่
กูจะปล่อยกระลาด
มันมีเคสไซเฟอร์อยู่ใช่ปะเพื่อนโดนไอ้เหี้ยบี
Switching sides.
ไปจากทางขวาใช่ปะยิงมันจะให้หัวกูเลยกูงงเฮ้ย
แปลกๆเลยเหี้ยพ่อมึงอะออกแล้ววัน
One enemy remaining.
ไซเฟอร์ช่วยเพื่อนหน่อย
เล่นช้าเลย
Last player standing.
ช่วยมันวะ
Pulling them in.
สรุปมาเลเดอร์มดแดงเอง
ไปไหน
เวยลอง
ไม่เอาไอ้เหี้ย
เว
เอาไปสองอีก
Revealing area.
แม่
Cutting through.
เวแล้วเวแล้ว
ให้พี่เดี๋ยวผมแทงให้
Decoy.
One enemy remaining.
อ่ะแล้วเป็นหัวกู
โอ้ยยังแม่สัตว์เอารอกระลาด
โดนเท้า
เข้าเอเลยเข้าเอเลยเข้าเอเลย
ยังตีไม่ได้
Reloading. Reloading.
Last player standing.
ไอ้เหี้ย
Spike down
เอาล่อเลย
A.
Time to jump.
กระลาดวินโดว์ดันมาแล้วตาม
Ouch. Decoy. Fake teleport.
สองตัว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 อยู่ด้วยกันสองตัวอยู่ด้วยกัน
Cutting through. Fake teleport. Time to jump. I got to.
เฮ้ยช็อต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 
30 seconds left.
Spike planted. My ult's ready.
มันตีแล้ว
One enemy remaining.
โอ้ยทาย
เรียนทีพี่
โอ้ยยังไม่เสือกยิงหัวกูก่อน
Obscuring vision.
จะ close
เออสว่าสว่าเล่นก็ได้
วันเอาไซ
Cutting through.
วันตัวลาซีน
I not plan for long อ่ะ
โอเค
Spike planted. My deploying drone.
โดนซีที
แค่แฟงนะ
Can you shoot drone CT?
โอเคโอเค Back garage.
Scanning ahead.
One enemy remaining.
ทีละ
Portal closed.
มึงยิงอะไรแล้วทำไมมันไม่โดน
comeback ได้พี่ comeback ได้
งงว่ะ
เอาแฟดเลยเอาแฟดไหมแฟดหน่อยก็ยังดีนะเพื่อน
ฮะ
I'll find them.
อย่าใจร้อนดิแฟดให้แฟดให้แฟด
Placing sentry. Get out of my way. Alarm bot out.
เข้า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 เลย
Cutting through.
Obscuring the concealment.
แต่แฟงบีดแฮปแล้ว
You want to take C B? เอ้push ให้ push
Window window วัน
ปั๊บ
Window
หลังกันนะ
I know exactly where you
พร้อมกันนะเพื่อน
มี window อีกตัวนึงพี่
Time to jump.
Off your feet. เก็บปืนสองกระบอก
Last player standing.
โอ้ยเพื่อนตายไง position เสียเลย
Nowhere to run.
Enemy spotted B.
Oh my god.
Decoy.
Shot down.
พี่
เอาตีเอตัวเอมาคำ
แม่
You go don't shot I go
ไม่ไม่ไม่
เอาไปลองเออไปเหอะตายไหนก็ไปเหอะ
ไม่ ไม่ไม่
Scanning ahead.
Cutting through.
One โค้ไปลอง
Two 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 twin B twin B twin B.
I'm back. Time to jump.
เฮ้ย one heaven one heaven heaven heaven. Droning droning.
Reloading.
เฮ้ย one flank ทีออกมาแล้ว
Last player standing.
ก็จะเล่นง่ายเยอะต้องไปโผล่ใกล้แต่แม่งเฉยไอ้เล่นไอ้เฮียนี่ก็เล่นเลยเดี๋ยววันไหนกูโยนบ้างเดี๋ยวแม่งจัดกูโชว์ให้กูจัดให้ได้ตลอดอยู่แล้วเรื่องโยนไม่ต้องห่วง
เอ้าเป็นอะไรวะ
แม่งบ่อยกูตั้งใจเล่นแต่ดูตัวเองทำ
ไม่คือกูจะไปตัดบี
ไปกับตีนอ่ะไปกับตีนกูปะไม่ต้องห่วงอ่ะวันไหนมึงจะได้รับรู้
ไอ้เหี้ยมึงไม่ได้เหี้ยเจ็ดบ้างล่ะมึงดูมันสิ
ก็มันเล่นไม่ได้แต่สภาพมึงอ่ะเมื่อกี้ถ้ามึง smoke A เพื่อนอ่ะ
กู smoke แล้ว
นะ smoke พ่อมึงอ่ะไม่มีศาสตร์กูตีเข้าไปเหี้ยลูกกะหรี่เหี้ยตัวไหนมึงเจอวัวคืนบ้างไม่ต้องห่วงหรอกกูจำแน่
เอ้า
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงจัดให้เรานี้ดีกว่าจะได้จบไป
Revealing area.
Obscuring vision.
Cypher C Cypher C.
Well divided.
จะรวยจะรวยได้พี่แล้วก็
Better luck next life.
จบไปเฮีย
One city.
โอเค
One enemy remaining.
เฮ้ย back site back site B
ไปพี่ซ้าย
พี่สีสวีสวาก่อนพี่
ดับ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 
Blocking sight.
ซ้ายมือซ้ายมือไซเฟอร์แล้วก็ขวามือบิท
Decoy.
โอ้เย็ดแม่
Perfect accuracy.
น่าหีสวยผม นี่สองตัว
Alarm bot out. Placing swarm grenade.
แฟงได้แล้วเป็นตัวหนึ่ง
Last player standing.
I know exactly where you are.
One enemy remaining.
คู่แรกเปเปอร์เล็กครับให้เปเปอร์เล็ก
ไม่อยากแดกเหล้า อ่ะเฮียกูไม่อยากเล่นแล้วว่ะ
Defenders win.
รู้แข่งอ่ะเฮีย แม่งเครียดว่ะ เกมแม่งเครียดชิบหายอ่ะ
สองเกมแรกยังทำดีเฮียแม่สามเกมที่สามโยนไอ้เฮีย
เว้ยเฮียแดกเหล้าเหรอวะ
คือเก่าไอ้
กูเซ็งว่ะเฮีย
ตั้งใจเล่นจะชนะสามเกมไม่ แม่งโยน
กูไม่ได้โยนตาม
อะไรโยนเฮียอะไรเขาเห็นกันหมดอ่ะ